ครับ
เออ
เอาคือว่าคือว่าเพิ่นมาส่งอยู่บ่แม่นบ่ไปเอาเอง
หมอไปชงกระดูกเขา
อืม
พี่น้องเลย
ทางก็คับแคบพี่น้องเอ้ยก็สิเจอ รถเจอกันก็สิหลีกกันยากแน่
อืมไป
สาวแต๋วค่ะ ใจเด้อ นำเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ออกทางนอกได้จังมือได้พอนี่
ข้ามมื้อนี้บ่
อ๋อตัว ไวดีนี่เนาะนี่
โอ้ยบ่ได้ไหวทุนแล้ว
จะว่า ปืดมือนี่เรียบร้อยจักอันนี้
เออมื้ออื่นแล้วมื้อ
อ่าตัว ไฟดีเนาะอันนี้ออกทางนอกแห้งไวบัดนี่ อยู่ทางในจังมือก็พอสร้าง
ยังบ่แล้วเลย
ยังบ่แล้วบ่โอ้ยเดี๋ยว
แล้วมื้อนี้แหละ
เดี๋ยวทางในเรียบร้อยเด้อพ่อสวัสดีเด้อพ่อเด้อ
สบายดี
โอ้ยมาเกือบบ่ทันเนาะพ่อ มาสองสามมื้อ มาวันนี้ป้าตะ
เป็นเดือนนี่คุณอาอย่างนี้แหละ
อ๋อเดือน ทั้งพอสร้างแล้วว่าอีกบื้นแล้วว่าสามนี่เรียบร้อยแล้ว อ่ะพ่อแม่พี่น้องเลยเปิดภาพมาค่ะอยู่ที่บ้านสาวแต๋วเนาะ ป้าเตอทางบ่อถามาบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเลย ดือว่าเฮือนสาวแต๋วทางบ่อสร้างเมื่อเฮ็ด ไว้ดีเนาะ ดือว่าทางนอกนี่ก็ ใกล้แล้วพ่อแม่พี่น้องเลย อ่าเตอบ่อถาเพิ่นมาสามมื้อ อ่ะกลับทักทายสำบายดีเด้อบ่ว่าสิเป็นพี่น้องภายในประเทศและนอกประเทศ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวมุกพ่อแม่พี่น้องเลยทางเบาถามื้อนี้ก็ได้มาเป็นตัวแทนให้ทางสาวมุกเพิ่นเนาะมื้อนี้ หรือว่าทางสาวมุกเพิ่นก็ อยู่เผาติดตามมืออาการ ลูกสาวพ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่าทางน้องอดิตเพิ่นก็ยังบ่ทันเซาเมื่อวานนี้ทางเบาถาก็พาไปหาหมอ ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนเป็นกำลังใจให้เบาถาและสาวมุกนี่เด้อเนาะอ่ะโอเคทางเบาถาสิเข้าไปทักทายสำบายดีทางสาวแต๋วเพิ่นก่อน โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าเตอ ไปใช้ชาแตวปรุงป่วยเธอนี่ แล้วเอาน้ำ สิเอาตอนน้ำมาผากน้ำเพิ่นบ่เนาะอันนี้ อืมแต่พ่อแม่พี่น้องเลย อ๋อบ้านนี้ สบายดีเด้อพ่อสร้างเด้อ ปอไวเนาะพ่อเนาะอันนี้ มาบัดนี้สิแล้วแล้วอันนี้ บ่ได้มาสองสามมื้อมาบัดนี้
ถ้าจะมาอีกเทื่อหน้าถึงเฮือนพุ่นแล้วเนาะ
คำว่าได้มาจักสองมื้อนี่ยัน เซ็ต
บ่เห็นช้ำเนาะ
บ่เห็นซ้ำ อ่าเตอ ทำไมพี่น้องเอ้ย ไวอีดี อืม จอดเด้อจอดจอด <laughs> ผ่า
ค่ะ
ตุกน้ำตุกใน เหยียบสเตลไว้ไว้ปฏิภัยแล้ว
ครับ
เออ
เอาคือว่าคือว่าเพิ่นมาส่งอยู่บ่แม่นบ่ เอาเอง
หมอไปชงกระดูกเขา
พี่น้องเลย
ทางก็คับแคบพี่น้องเอ้ยก็สิเจอ รถเจอกันก็สิหลีกกันยากแน่
อืมไป
สาวแต๋วค่ะ
ได้เด้อ
น้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อ่ะสบายดีเด้อตั้งสาวแต๋วเด้อเนาะ อ่าเด้อ
บ่บ่มาลูกมัน
เออ
กินตามชื่อ
อืมเหนียวมึงหล่ะนะ บ่อ่ะสบายดีเด้อตั้งสาวแต๋วนะ
โอ้ยสบายดีสาวแต๋ว
บ่
แม่แกะให้กัน
ไป ไปนอน ไปนอนนั่นห้างปวกอยู่ไสนี่บ่ อ้าเฮ้ย
แม่ไม่เป่าให้
บ่
งานขึ้นเฮือนบ่สาวแต๋ว งานขึ้นเฮือนบ่
บ่
งานดอง
ไปซื้อของกินให้ลูกลูกบ่กินข้าวอะไร
อืม บ่
อ๋อบ่เคยคิดว่าจะมาแต่งานดองคือเสียงคึมๆอยู่
ซื้อกันได้มา
เจ้ามุ้ย
เนาะ
<laughs> ว่าพักละเจ้าไปนอนอยู่ไสนี่เออ
บ่ทามาแปลกหูแปลกตาติ
เออไผไผจัดการให้
อ่ะ อันนี้อีหยังอันนี้
แม่นอันกันบูดกันเน่าบ่
เออ
บ่แม่นฮอนบ่
ทางสัตว์แต่ว่าจัดการนี่นะ
ว่าอันกันบูด
บ่ อืมครับคือว่า
แม่แม่ไว้ก่อนเด้อตอนนี้เด้อ
มันเป็นอัน เด็กตัดบ่ ครับคือต้องเดินนี่มันสิสำบายเนาะสิแทขึ้นแทขึ้นรถ
เจ้ามามาเล่มให้เพิ่นนี่เด้อบ่ทาเจ้ามีนะ
ตะกี้มีผู้ใหญ่เพิ่นผากมาให้อยู่ตะกี้รถ บ่ทาถือไปบ้านของมึงแง่ตะกี้เอามารถจักปะไปใส่
มื้อหน้าจะ
หาบ่เห็น
มื้อหน้าจะถือมาตัดให้เพิ่นใหม่เด้อนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อสิหาเบิ่ง
มันเป็นด่างๆนี่
อืมตัดใหม่บ่ล่ะ
โดย
มือเลยจะเอามาแล้วก็ให้ให้แม่เพิ่นจับประมาณสองนาที
มาแม่เป่าให้มา
ยั่วเนาะ
สิบ่แล้วบ่บ่เพิ่
มา
อืม
นให้ก็ย่าเพิ่นน่ะนะ
แม่เป่า
บ่คำตรงเดินเฮาสิถูขึ้นถูขึ้นมันสิไหวอยู่
อ่า
อ๋อ
โอ้ได้เอากุ้งมาเป่าอีกเนาะ
<laughs> ปรุงหน่อย
เอาบ่ปีโป้นี่คำฮู้
อืม
อ้าวว่าจะมาปีโป้ถ้าว่าสิเอาขนมบัดคือว่า ยันว่าขี้มูกคนหลายอีก
ยังขนมกินเกียนบ่อันซั่นเนาะ
จังว่าแต่เกี่ยมก็มีบ่
อ้าวขนมกินเกียนอันตะกี้เด้เฮาขนมกินเกียน
ฮะ โอ้เบิ่งหั่น
อืม
อืม
โอ้หวานๆได้นี่เห็นปอมๆแบบนี้กะ
เอ้ย
เนี่ยปุ่มเป่าเพิ่นน่ะบ่คะ
อืม
เจ้าผู้ชายนะ
อ่ะ
เพราะว่าเป็นหวัดเป็นไอ
นะ
เป็นจังไรสาวแต๋วลูกเจ้าเศร้าแล้วบ่
ยังเป็นหวัด
โอ
ยัง้หักอยู่
โอ้ยยังหากอยู่
ลูกบ่าวตายังบ่เศร้า เมื่อวานนี้ก็ไปหาหมออีกเมื่อวานนี้ก็
คือหูสาวแตวเลยซะใครไหนบ่
แค่นี้ละ
อื
อืม
อืมนี่
ม
ดีไว้อยู่นี่เนาะ มันก็บ่ได้เอาเอาสำลีสำลีอุดไว้
ใครอยู่เด้ บางคนนี่เจ็บหูซำนี่ก็เที่ยวไปหาหมอ หลายบ่อนไปมันบ่เซา
อืมเจ้าบ่ได้เอาอันแบบ อันเวลานอน เจ้าบ่เอาแนวใส่หูจักบ่ฟังเพลงฟังหยังนะ
บ่ บ่บ่ได้ใส่
อย่ามาใส่มันอยากเฮ็ดหูอักเสบเด้
เราบ่ได้มักใส่
อืม เขาเปิดเพลงดังแต่
บางคนนี่ใส่ตลอดเลยก็เห็น
อืม
ใส่ไว้ตลอดเลย
เฮ็ดให้เจียหูแตก เนาะบักล่ะ เฮ้ยทรงผมใหม่เด้นี่ ทรงผมเท่เด้นี่
นี่แวบแล้ว
รอแล้วบัดนี้เนาะ
อืมทรงผมผู้สาวยิกเม่เด้นี่
โอ้
แวบแล้ว
ช่างว่าแท้มา ทรงผมผู้สาวยิกแม่บ่แบบนี้นะ
<laughs>
อันนี้บรินแม่ไหวก่อนเด้อ
อ่ะบ่ตากะสิ
ของไผสะสาวแตวอันหอยอันคือใส่ โอ้
อ่าทางภาษาเขากับเพิ่นก็ฮดเนาะทางนั้นน่ะ
ไปเล่นนี่เด้อ
ออกทางนอกได้จังมือได้พอนี่
ข้ามมื้อนี้บ่
อ๋อตัว ไวดีนี่เนาะนี่
โอ้ยบ่ได้ไหวทุนแล้ว
เจ้าว่า ปืนมือนี่เรียบร้อยจักอันนี้
เออมื้ออื่นแล้วบ่
อ่าตัว ไฟดีเนาะอันนี้ออกทางนอกแห้งไวบัดนี่ อยู่ทางในจังมือก็พอสร้าง
ยังบ่แล้วเลย
ยังบ่แล้วบ่โอ้ย
โอ้ยแล้วมื้อนี้แหละ
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาทางในเรียบร้อยเด้อพ่อ
ยัง
สวัสดีเด้อพ่อเด้อ
สบายดี
โอ้ยมาเกือบบ่ทันเนาะพ่อ มาสองสามมื้อ มาวันนี้ป้าตะ
ไปใจแล้วอะเนาะ
เป็นเดือนนี่คุณอาอย่างนี้แล้วบอก
<laughs> อ๋อเดือน ทั้งพอสร้างแล้วว่าอีกบื้นแล้วว่าสามนี่เรียบร้อยแล้ว
แล้วไว้ก็ได้หับไว้
แม่นพวกเราก็บ่จักแหล้วเนาะ
อืม
ว้าว
เพื่อคำเนาะ
<laughs>
เพื่อคำก็ได้หลายเติบ
เออแม่นคมลาวดิเด้อนี่ มื้อนี้บื้นนี่ก็แม่น ทางนอกนี่แม่นเรียบร้อยแล้ว
เพิ่นก็หวดน้ำให้เพื่อให้ปูนจับเนาะบ่ตา
เพิ่นฉีดไปสักไหน
มาตากับไอพ่อแม่พี่น้องเลย
เพิ่นสิเอาสองห้อง
เฮา สายหรือว่าเฮาฉีดน้ำให้มันจับ เวลาเฮาสาบปูน คำหนึ่งมาทางโคสร้างเพิ่นนี่ก็ ขึ้นปูนเป็นเบิดทุกคนเนาะพ่อเนาะ เบิดสี่คนเลยก็ได้เฮ็ดให้ งานก็ไว หรือว่าทางในนี่ยังจักผาพ่อ
ยังพาเดียว
โอ้ผาเดียวเอ้ย ผาเดียวซะ
หมดน้ำเด้อ
แต่อะไรเงินอยู่บ่เนาะ
เราแต่เว้ยกินน้ำไปเพิ่นเด้อ
ทางทางนี้ได้ค่ะทาง ลุ่มนี่น่ะยังบ่ทั่ว
โอ้ยพาได้เห็นไหม ยังไม่ได้ฮอตตัวลง
คนเติมไม่ใช่ตัวลงก่อน
อ่าเจ้าบอกโพสแล้วประตูทางเงินจะคน
คำคำแค่นี้เนาะพ่อเนาะ
เออ
คำคำอาบแล้วก็เมื่อบ่อาบเลย เนาะสาวแตว
พอดีกางเกงในเปียกชุ่มคัก
กินได้หลายเนาะ
อืม
บ่
ไปเลยไปเจ้าไป
ลุยหดพักบ่สาวแตววันนี้ อืม
ก็สิ น้ำสีไข่แต่ห้องมันก่อนเนาะ
เนาะ
สบายดีเด้อบ่าวถา
อืม โอ้ยสบายดีเนาะ อืมเอาตาก็สิเข้าไปเบิ่งทางในก่อน อ่าเด้อ <coughs> ถือว่าทางในนี่จะ ยังเหลือผ้าดี บ่ทากับบ่สำบายพ่อแม่พี่น้องเลย เป็นไข้แต่กะบืนมาเพราะว่าบ่มีคลิปลง อืม หรือว่าทางในยังเหลือแต่ตัวนี้ หรือว่าไวอยู่ทางโครงสร้างเพิ่นเฮ็ดนี่ ไวพอสมควรอยู่ รวมมันเฮ็ดทั้งหมดนี่ ฮอดแล้วบ่อันทิศปลายบ่
แปดเนี่ย
แปดมื้อนี่บ่ จักมื้อ
ที่หกหกเจ็ด
หกเจ็ดจักมื้อก็เท่าแต่ หกมื้อนี่ อ๋อไวเฮ้ยนี่ หกมื้อนี่ หกมื้อนี่ ทางพ่อเพิ่นว่า มื้อน่าจะแล้วหก เจ็ดโอ้ย ครบทิศหนึ่งพอดี
มันชาติในหัน
อืม ทิศหนึ่งพอดี
ยังบ่ทันมา
อืม อ่าเด้อทางกันเนาะทาสีเดือมมากๆอันนี้ ทางเงินสาวลำปุ่นเพิ่น อืม ของสแตลนี่เป็นสีอย่างเด้เนาะทางทานี่ หันของสแตลนี่สีสีแบบ เข้มกว่านี้ได้สแตลมากจะบ่สีนี่
สีแดง
อืม
เจออาหารเราไป อาหารเรา
อืม อืม
ย้อย
ถือกันนั่น
จับเพียงได้บาดนี้เนาะมื้อนี้
อืม
ก็สิยากเลยได้อนั่นพอเนาะ หึเลือดยังพอน่ะ
คัน
อืม
ฮะ คันคิ้วขี้ฮิตขึ้น
คันแล้วเกาก็มันปะ
ปา โธ่
จับเดียมนี่ยากเด้จับเดียมนี่ คำผู้ใดจับบ่เป็นนี่ก็โอ้
งามบ่กบบ่หลุดบ่
แม่น
<laughs> ท่านผู้ใดจับบ่เป็นก็กบบ่หลุดบ่
ถามมันก็ยากอยู่บ่ค่ะ
ยากบ่พอจับเดียมนี่
โอ้มันยากแล้ว
ยากได้จับเดียมผู้จับบ่เป็นก็บ่ได้เป็นเด้เนาะพ่อ
บ่วันเลย
อืมมันบ่ได้ว่านั่นไหน เราต้องให้มันแห้งพนักก็จังสร้าง ไอ้บ่ทาก็ คือแบบนั้นแน่คำเพิ่นจับเดียมได้นี่
เรียนเสา
สีบ่าวตาซื้อมาให้ทางสแตลเพิ่นสิเป็นแบบนี้บ่เนาะแต่ว่าทางบ่าวตา ซื้อมาตอนนั้นสิเป็นสีหยังแหละบ่าวตาก็ลืมเลย
สีได้เบาทา
บ่าวตาซื้ออันสีบานประตูมาให้ทางสแตลเพิ่นตอน
บ่
แม่น
โอ้
แต่ว่าบ่แม่นสีนี้
ของพ่อบ่สาที่ห้อยไว้เออเป็นซีนนะของพ่อบ่
คงกูก็ เท่านั้นแหละกิน
อืม
อืม
วัว
อืมอาหารเที่ยงเพิ่นได้นี่เนาะ
อ๋อ อาหารเที่ยงซอยจุเอ้ยเนาะพ่อ
ชอยจุจังได๋มันเป็นสมองได้บ่ทาเอ้ย
สมองบ่
เจ้าสิชอยจุบ่
เออ
บวกสดเลยเลยเนาะ
อืมยันว่านั่นนะ ยันว่าชิ้นงัวซอยจุนะ อืมอ้าว
พี่น้องเอ้ยทางเฮาก็เนาะ ทางบ้านเฮาก็ไว้เฮาเนาะไว้เงินก็ยัง
ยังลง
ยังพอสร้างผู้หนึ่งยังบ่ทันมาเนาะพ่อเนาะ
ยังบ้านหนองชัย
เออยังบ้านหนองชัย
คนหนึงและคาบแล้วบุญ
เอ
ไป
อ
ไปน้ำยาคู่ไปบุญแจก
อืม
คือสร้างขาดเนาะ
นี่แล้วขาดแล้ว
โอ้ครูคนเคยมาเป็นตัวเองบ่
เออ ไปน้ำยาคู่ บุญแจกไป ไปคู่
เออพอเห็นเพิ่นไป กลับไปนำเนาะ
ปี
โอ้บดปูนหลายเติบเลยเนาะนี่
จากมื้อนี้ไปสิมีอยู่สี่คนเนาะ
เดี๋ยวพอสร้างเพิ่นมามื้อนี้ก็หากะมา หากะมาสามคนบ่พ่อ หากะสามคนเนาะ ยังเหลือสองคน อืม หรือว่าทางพ่อเพิ่นก็หรือว่าตอนเป็นตะปูตะปีก็ คือว่าทุบออกเวลามันเฮาสาบมันสิสาบยาก ถ้าอยู่ทางพ่อนี่เฮ็ดงานเฮ็ดงานสามัคคีกัน บางช่างอยู่ในบ้านนี่ผู้หนึ่งหยุดก็อยากหยุดนำกันได้
เออ
ผู้หนึ่งหยุดก็อยากหยุดนำกันวัด
หยุดหมดแล้วหมู่ข้าวเวียกแล้ว
เออ แม่นอันนี้หรือว่าโอ้เพิ่นเฮ็ดงานนี่สามัคคีกันคัก ปกตินี่
คือเฮาข้าวก็จะฆ่าคือกัน
แม่น
เพิ่นน่ะเอาฆ่า
บัดเชิญเพิ่นโชว์ตัวเนาะพ่อเนาะ อยู่พุ่นนี่ คำหมู่หยุดนิดนึงอยากหักเงินหักหยังกันด้วย
ยังว่า
อยู่ทางบ้านนี่
เดี๋ยว
เอาเรื่องอันเหตุการณ์เหตุงานอยู่
แต่น้อยจังมีหมู่เฮ็ดนำ
แม่น
อืม
อันนั้นเขาเอิ้นว่ากฎของแต่ละบ้านบ่าวทา
เออ
อืมก็แต่ละไปนำกันแล้วแต่ทีมงานเนาะ
ไป
ทีมงานเว้ากันนะ
ถ้าผู้ได้ขาดก็เอาเอ็มร้อยมาฝากหมู่บ่ <laughs> บางอันทีมงานก็
<laughs>
เรียบร้อยก็เอาสมมุติว่าทีมจะมีหาหกคนก็ต้องให้ครบคนบ่
โอ้
อ่า
อันมีบ่ ไปหักเงินก็ให้เลย
แต่ว่าทีมงานอันทางบ้านสาวแตวนี่คือสิบ่มีอีเอ็มร้อยหรอกเนาะ
เสมอกันเลยเนาะสามัคคีกัน
สามัคคีเด้เออ
หมดปูนจักตูนนะพ่อนี่น่ะ หลายแต่บ่บ่ ฮอดแล้วบ่อันมาตูนตูนปลาย
เออจองต้นเลยเด้กู
โอ้สองตูนเลยเนาะ
ยังหมู่พ่อ
ยังบ่ปูน้ำนี่จักตูนจะพอตะกี้นี่
เอ้ย
น้ำนี่จักตูนจะตะกี้
ต้นเขาอยู่นี่
อืม โดยโดย
อืมคือปวกก่อนยังอยู่บ่ยังมีชีวิตอยู่บ่ปวกนี่
มีปวกบ่เนี่ย
แม่น
โอ้มีปวกขึ้นบ่แม่นพี่น้องเอ้ย อ้ายเนาะ
แต่ว่ายังบ่ได้จัดการบ่
มีปวกขึ้น
มาจัดการซ่านี่ยันเพิ่นขึ้นไปว่าเทิงก่อนแล้ว ไปเข้าไปคือกู แต่ได้ปวก
<coughs>
อ้าวทำไมคือให้หลาย
ปวดลงแต่น้องผม
ขึ้น ปูเมื่อฮอดเป็นขึ้นได้ปู
เพิ่นก็ใกล้แล้วพี่น้องได้พี่น้องเอ้ย
เนาะมีแต่ไม้คือขาคือ
เพื่อนสาวคนเพิ่นก็ปิดบ้านแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
เยอะลงเนาะ
ทางผู้สร้างเพิ่นก็คือสิชินแล้วกับกล้องนี่เนาะเพิ่นคือสิบ่อายดอก เพราะว่าหุ่มทั้งอันทั้งซ้ายทั้งขวาอยู่เพิ่น
มือนั่นน่ะป้าดสบายใจเลยพอสั่งค่ะเพราะว่าบ่มีมาจักช่องเลย
มื้อใด
มื้อ
อยู่ซื่น
มื้อเฮือนบุญมื้อวันพฤหัสบ่แม่นบ่พอ
อืม
สบายใจ
บ่มีเลยบ่พ่อ
โอ้ย
บ่มีจักคนเลย
บ่มีไผมาถามบ่มีไผมาจี้ก้นเลยเหรอ
<coughs>
ทางพ่อตู้เพิ่นก็เฮ็ด ปืนไหนเนาะ
ถ้าจริงทั้งพ่อคือบ่มาผสมอยู่บ่นี่พอมันจะได้ปูน เฮ็ดหม่องเพาะผสมอยู่เฮือน ยามันเป็นบ่
บ่มีอันนั้นเนาะอันหยังเพิ่นเอิ้นน่ะกระบะอันว่าผสมปูนน่ะว่าตา
เฮ็ดได้เนาะเพราะว่า คือค่ะ
เนาะ
ปลายแล้วเนาะ
มันกะกะละมังกันบ่
เอออันดำๆนั่น
กะละมังใหญ่ๆนะ
งานไป
เออคือบ่เป็น
สามารถ
อ้าเพิ่นสิลงไปใส่กบ
โอ้ยแต่เรา ไปให้ไปหน้า ไปหัวไปสวน
ส่วนมันส่วนกองตัวนี้เนาะ
อืม
ว่าถ้าเจ้าก็ปลูกมันอยู่บ่ปี
เออปลูกอยู่
อืม บ้านไหนก็ปลูกมันเนาะผู้ใดก็ได้ไปทางใดก็มีแต่เห็นแต่คนตากมันไปทางใดบ้านไหนก็ได้
อืม
อืม
มันไข่แน่เนาะคนรับซื้อมันเนาะพอได้แบบว่าผู้ใดลูกมันได้เพิ่นก็ปลูกก็พอได้ขายพอได้ซื้อใช้จ่ายในครอบครัว
อืมชื่อเป็ดเป็นนัว
อ่า
พอได้แก้ไขเนาะพ่อเนาะ
เออ
เฮาอยู่ก็อยู่ซื่อๆในบ้านเฮาจักสิเฮ็ดหยัง อันนี้พอได้ชื่อเกลือปลาไหลเป็นนัว
แต่ขนาดอันโลละพันแต่ นะสี่ห้าปีที่แล้วเพิ่นก็ยังปลูกเนาะ
อืม
แต่ว่าปีนี้บัดราคาก็น่าจะสูงอยู่ก็ แม่นบ่สองพันบ่คือสี่พันปีนี้
ปีนี้สองพันสองพันหก
เออปีกายนี่สี่พัน
เนี่ยปีนี้บ่แพงปีนี้
ปีกายนี่สี่พันแปดเนาะปีนี้ก็สองพัน แต่ว่าคือปีกายนี่แหละคือสิคักอยู่
อ่ะโอเคสำหรับผมแม่พี่น้อง ทางมาตาก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อทางมาตาบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องตอนนี้มาตาก็สิได้กลับเข้ามาสบายดีสบายดี